สวัสดีครับ คลิปสถานีรถไฟฟ้า ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีนะครับ สายสีม่วงและสายสีชมพู ล่าสุดปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง มารับชมกันครับในนานๆทีมาย่านนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ศูนย์ราชการนนทบุรีณปัจจุบันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เปิด ให้บริการทั้งสถานี เชื่อมต่อระหว่างสีชมพูกับสายสีม่วงในถนน บริเวณตรงนี้ที่ท่านผู้ชมได้ดูตรงนี้ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อิเละเคขะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ยก ออกหมดแล้วนะครับ พวกเศษหินดินปูน ก็เหลือแต่ สภาพปัจจุบันนะครับ ดูสามารถ วิ่งผ่านได้สบายๆนะครับสำหรับรถ หรือว่าการจราจรนะครับ เปิดเต็มที่ แอดผ่านมาก็เออ ลงคลิปให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ น่าสนใจนะครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรยังไงแบบไหนนี่ ดูเหมือนว่า ก่อนหน้านั้นนะคนจะคึกคักมากเลยทีเดียวช่วงเปิดใหม่เพราะว่าฟรี พอตรงนี้มีการเก็บเงินค่าโดยสารนะครับ โดยเฉพาะสีชมพูเนี่ย ก็ค่อนข้างเงียบเหงานะครับแอด แอดมินเองก็จะ ไปใช้บริการรถสีชมพูนะครับ สายสีชมพูส่วนสายสีม่วงนี้เดิน ผ่านนะครับ เป็นการเชื่อมต่อกันนะครับ ก็ตรงนี้ขึ้นมาทางสายสีม่วงนะครับ บริเวณสถานีศูนย์ราชการสายสีม่วงตรงนี้อยู่หน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรี หรือว่าอยู่หน้าศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นมาดู ก็อะไรต่างๆก็เรียบร้อยดีนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าคนนี้แหละน้อยไปหน่อยนะครับ ตรงนี้หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ว่าไม่ใช่ช่วง เวลาการทำงานหรือว่าช่วงเดินทางก็เป็นไปได้นะครับ ตรงนี้ ก็ขึ้นมาบนสกายวอล์กหรือว่า บริเวณสะพานเชื่อมต่อกันระหว่างสีม่วงกับสีชมพูก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ภายในบริเวณ ใกล้เคียงว่าเป็นยังไงกันบ้าง ในส่วนที่ ไม่เรียบร้อยหรือว่ากำลังก่อสร้างก็เนี่ย สำนักงานกสทช.นะครับ ฝั่งทางด้านขวามือ เมื่อสักครู่ก็ กำลัง ก่อสร้างกันอย่างแบบขมักเขม้นเลยทีเดียวนะครับ ที่ ยังไม่เรียบร้อยเลยเนี่ยคือหรือว่าไม่เปิดใช้บริการก็คือบันได เลื่อน คนเดินนะครับ เนี่ยดูนิดหนึ่งอันนี้เขาก็ทำให้ดูนะครับว่า สีม่วงเดินฝั่งไหนสีชมพูเดินฝั่งไหนนะฮะในการเชื่อมต่อกันเนี่ยด้านฝั่งซ้ายสีม่วงอะไรนี่เขาก็จะบอก อันนี้ก็ดีนะครับตรงนี้จะได้ไม่ต้อง เดินสวนทางอะไรนะเดินชนกันหรือว่าเกะกะกัน ในการเดินทางนะครับ ก็ ดูก็โอเคสะอาดสะอ้านดีนะครับข้างล่างนี่แอดเองมองว่า ที่เขาทำเนี่ยเนี่ยเขาทำให้เลี้ยวเข้าเลี้ยวออกเนี่ยเยอะนะน่าจะทำครั้งเดียวนะครับเนี่ย ในด้านด้าน ขวามือเมื่อสักครู่เนี่ย เอ่อเหมือนว่ามีทางเลี้ยวเข้าแล้วก็เลี้ยวออกกันสองจุดสามจุดซึ่งตรงนี้ทำให้รถ ชะลอนะครับถึงไม่ติดก็ถือว่าชะลอแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเช้าเช้าหรือว่า ช่วงเย็นเนี่ย สองเวลาที่ออกทำงานแล้วก็เข้ากลับบ้านเนี่ยอันนี้ติดเลยอันนี้ไม่ได้ชะลอนะครับรถ ฉะนั้นแอดก็ว่า มันเยอะไปหน่อยนะครับในการทำถนน ทางเลี้ยวเข้า เลี้ยวออก นะครับฉะนั้นก็ ตรงนี้เป็นข้อตำหนิที่แอดมองว่าไม่ ไม่เห็นด้วยนะครับ หลังจากที่แอดมินเดินมาจนถึงสถานีสายสีชมพูนะครับที่สังเกตตรงบริเวณทางเดินที่เป็น บันไดเลื่อนนะครับที่ทางเดินเลื่อนได้เนี่ยตรงเนี้ย เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะแต่ว่าไม่เปิดบริการนะครับไม่ทราบสาเหตุนะครับจริงๆตรงนี้น่าจะเปิด ให้บริการได้แล้วนะครับเพราะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ฉะนั้นก็ มีแค่จุดเดียวนะครับคือที่ยังไม่ได้เปิดใช้บริการสำหรับสถานีรถไฟสายสีม่วงและ สายสีชมพูสถานีศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีก็คือ อทางเดินเลื่อนนะครับ อันนี้ ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงยังไม่เปิดให้บริการทั้งๆที่เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนอื่นๆ ดีหมดเลยนะครับตรงนี้อันนี้ก็ เป็นในส่วนของว่าอัปเดตล่าสุดของสถานีรถไฟสองสายของจังหวัดนนทบุรีที่บรรจุกันนะครับก็คือสายสีม่วงและสายสีชมพู สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็น ช่วงบรรยากาศช่วงท้ายๆนะครับของสายสีชมพูกับสายสีม่วงที่แอดมินเดอ มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สรุปก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สายสีชมพูคนน้อยลงกว่าเดิมนะครับที่มาใช้บริการ แล้วก็ บันไดทางเดินเลื่อนก็เสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่เปิดให้ใช้นะครับ สำหรับผิวการจราจรด้านล่างของสกายวอล์กเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับ สำหรับคลิป คลิปอัปเดตล่าสุดนะครับสถานีรถไฟฟ้า สถานีศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีนะครับสายสีม่วง และสายสีชมพูนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะ รับชมและติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับ สำคัญที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ